สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายนะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือนนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือนของชาวลัคนาราศีกันย์ ซึ่งจะใช้ราศีมาดูก็ได้นะคะ ใช้ลัคนามาดูก็ได้นะคะ ใช้ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดนะคะ เพราะว่าในชาร์ตเกิดเนี่ยบางทีเราก็จะมีมากกว่า 1 ราศีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าตัวฉันเนี่ยมีส่วนของชาวกันย์นะ หรือว่าเป็นชาวลัคนากันย์เลยแท้ๆเลยนะ ก็มาดูได้เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า topic กันเลยนะคะว่า สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือนค่ะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือน Two of Pentacles The Hierophant Three of Swords Eight of Swords นะคะ Three of Cups โอเค ใต้สำรับนะคะ Six of Pentacles อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวพฤษภนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือนนะคะ เอาเรื่องอะไรดี เอาเรื่องความสัมพันธ์ก่อนก็แล้วกันนะคะ ออมมองว่านะ สิ่งที่จะเข้ามาใน 3 เดือนนะคะ อาจจะเป็นการ ที่คุณนะคะจะได้ ประคับประคองความสัมพันธ์หนึ่งนะ ที่มันอาจจะเคย เจ็บปวดนะคะ ออมมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เคยบล็อก เคยเจ็บปวด เคยมีเรื่องผิดใจกันนะคะ แต่ว่านะพลังงานเนี่ยมันอาจจะยังรู้สึกมั่นคงซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ อาจจะยังรู้สึกมั่นคงอยู่ แต่ว่ามันก็คงมีเรื่องหมางใจ มีเรื่องเจ็บปวด มีเรื่องบล็อกปิดกั้นความรู้สึกกันไปนะ คุณอาจจะพยายามประคับประคองสถานการณ์นั้นก็ได้นะคะ แล้วใน 3 เดือนนะคะ พลังงานก็คือน่าจะได้กลับมานะคะ เหมือนกับได้กลับมากันอีกครั้งหนึ่งอะนะ ไม่ว่าจะกลับมาในฐานะเพื่อนหรือกลับมา happy happy กันนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ จากความสัมพันธ์ที่เคยบล็อกหรือเจ็บปวดหรือผิดใจกันไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะ ไม่ว่าจะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะกับคนที่เรารักก็ตามนะ อาจจะนะคะได้วนเวียนมา คืนดีกันหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ Six of Pentacles ก็คือคงจะได้มีการกลับมาเพื่อที่จะดูแลกันเนาะ อาจจะเป็นการดูแล take care นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของการค้าการขายด้วยกัน เรื่องเงินเรื่องทองผลประโยชน์ร่วมกันบางอย่างก็ได้นะคะ ออมก็ไม่รู้ว่า คุณจะดีใจไหมเพราะมันมี3ดาบขึ้นซะด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณเคยพยายามประคับประคองไว้แล้วมันเจ็บนะ มันเจ็บ มันอึดอัด มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแล้วก็คงจะ ได้มาดูแล take care กันนะคะกลับมา happy happy กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไปได้ทีเดียวนะ ทีนี้นะคะ ออมมองว่าถ้าเอาเรื่องเงินบ้างถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะใน3เดือนเนี่ย พลังงานของการที่ชาวกันนะพยายามประคับประคองนะคะเรื่องเงินเรื่องทองของคุณอยู่เนี่ย นะก็ ออมมองว่านะคะคุณอาจจะมีการได้ไปปรึกษาหารือนะคะหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะแต่ว่า มันเหมือนกับมันคงจะมีเรื่องราวบาดหมางใจกันหรือเปล่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะ กับผู้หลักผู้ใหญ่กับใครบางคนกับที่ปรึกษาหรือเราเคยไปปรึกษาอะไรให้ใครเรื่องเงินเรื่องทองหรือเปล่าแล้วก็มันเคยบาดหมางใจกันหรือว่ามันผิดคำสัญญา มันมีภาวะของการที่ เขาเรียกว่าอะไรนะถูก เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเรื่องเงินน่ะนะคะออมก็ไม่แน่ใจว่า อาจจะมีการปิดกั้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองบางอย่างอย่างที่บอกไงมันผิดคำสัญญาหรือมันเข้าใจผิดมันผิดใจกันหรือเปล่าด้วยเรื่องเงินนะคะ แต่ทีนี้ออมมองว่าใน3เดือนเนี่ย นะคะสภาวะทางการเงินที่ดูแล้วน่าอึดอัดคับข้องใจนะคะไม่ว่าจะเกิดจากการที่มีใครมาทำให้เรา เป็นแบบนั้นนะคะ หรือตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะจะอยู่ในภาวะของการอึดอัดด้วยตัวเราเองนะคะอาจจะการเงินไม่ค่อยคล่องตัวอึดอัดไปเองของเราอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ใน3เดือนข้างหน้าก็คงจะได้เฉลิมฉลองนะแสดงว่าการเงินเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะคะจากไพ่ใต้สำรับเนี่ยเป็น Six of Pentacles แปลว่าอะไรแปลว่ามันน่าจะเริ่มนะคะมีพอให้ได้จับจ่ายใช้สอยแล้วล่ะนะเรื่องเงินนะคะอย่างน้อยๆก็ยังพอจะรับซ้ายจ่ายออกขวาได้นะคะเนาะก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะใน3เดือนอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้เพราะมันก็ยังเป็น6เหรียญอยู่ดีนะคะมันก็อาจจะยังดีขึ้น ในลักษณะอย่างน้อยๆอ่ะก็หมุนผ่านไปได้หรือว่าประคับประคองนะคะผ่านไปได้อยู่นะคะ จากไพ่เนี่ยในบางคนนะคะที่ได้มีการช่วยเหลือใครไปนะคะออมมองว่า มันอาจจะเนี่ยมันมีเรื่องราวผิดคำสัญญานะคะหรือว่าทำมาค้าขายเนี่ย สัญญาไม่เป็นสัญญาเนาะ มันเลื่อนมันอะไรแล้วก็มีการต้องจ่ายนะคะในบางเคสคือต้องจ่ายสวยต้องจ่ายค่าผิดสัญญานะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจ่ายในส่วนที่มันผิดพลาดไปตรงนั้นน่ะนะคะแต่เอามองว่าก็อาจจะเป็นประเด็นที่สามารถที่จะ มีการไกล่เกลี่ยกันได้สำเร็จก็ได้นะคะในเรื่องเงินโดยที่มีใครบางคนนะคะคุณอาจจะไปพึ่งพารัฐบาลหรือพึ่งพาใครบางคนที่มีส่วนนะคะเกี่ยวข้องนะคะกับสถานการณ์ทางการเงินของคุณแล้วก็ทำให้ เนาะมันก็เลยกลายเป็นสามารถที่จะไกล่เกลี่ยนะคะกันได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่ กลางๆนะคะก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆได้อยู่แหละเนาะ นะคะ ใน3เดือน10ดาบในที่นี้อาจจะขึ้นมาบอกว่าการที่ชาวกันเนี่ยนะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะหรือว่าการงานใหม่ๆนะคะชาวกันเองอาจจะต้อง ลุยกันสักนิดนึงนะคะเป็นห้วงเวลาที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อให้ก่อเกิดสิ่งใหม่นะคะชาวกัน เพราะฉะนั้นใน3เดือนข้างหน้าคุณคงจะอยู่ในช่วงระหว่างการเปลี่ยนผ่านนะการเปลี่ยนแปลงนะเพื่อให้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะจำเป็นที่จะต้องจบกับอะไรเก่าๆด้วยนะคะ แสดงว่าชาวกันบางคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีพลังงานของความเจ็บปวดความผูกมัดตัวเองอยู่กับอะไรบางอย่างเนาะรอการกลับมาก็ได้นะคะแต่ว่าใน3เดือนข้างหน้าห้วงเวลาที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าเหมือนต้องจบเพื่อที่จะนะคะได้ไปลุยกับอะไรใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องการเรื่องงานเนี่ยนะออมว่านะ การงานเนี่ยนะคะถ้าคุณได้ที่ปรึกษาดีๆนะออมมองว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามันจะได้มีงานใหม่อะไรเข้ามาอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเดินทางก็ได้นะจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ นะคะ ชาวกันย์ดูจะกังวลนะคะกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้พอสมควรเลยนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องเงินก็เช่นเดียวกันนะเรื่องเงินเนี่ยอยู่ในห้วงเวลาที่คุณจะต้องลุยสักหน่อยนะคะเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะหนี้สินระยะยาวอาจจะยังมีนะคะค่าใช้จ่ายภาระอะไรหนักๆอาจจะยังแย่บางคนเนี่ย อาจจะไปลุยซะจนรู้สึกว่าเพลียเหนื่อยนะบางคนก็เจ็บป่วยด้วยซ้ำไปนะลุยเพื่อที่จะ เปิดรับกับโอกาสใหม่ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านของชาวกันย์ก็คงต้องอดทนกันหน่อยนะ มองเห็นนะคะมันจะเป็นภาวะ การจบเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่บางอย่างนะคะ ทีนี้ออมขอเปิดไพ่เพิ่มหน่อยนะคะว่า สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน3เดือนเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะคะขอเป็นสิ่งดีๆนะคะสิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน3เดือนนะคะ Knight of Swords Two of Cups The Magician นะคะ Ten of Wands Seven of Pentacles นะคะใต้สำรับ The Sun โอเคนะคะ เอาล่ะอาจจะมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องนะคะกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะชาวกันเมถุนวันพุธนะคะแล้วก็ชาววันอาทิตย์หรือสิงห์นะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน3เดือนของชาวกันเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะคือความสำเร็จ เอามาว่าใน 3 เดือนอย่างที่ออมพูดไปอะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านการจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นออมว่านะชาวกันย์หลายๆคนในที่นี้นะคะ อาจจะเนาะลุกขึ้นมานะคะจากความเจ็บปวดนะคะ ลุกขึ้นมายืนหยัดได้แล้วนะคะจากสิ่งที่ไม่ได้อย่างใจมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่อง สุขภาพร่างกายหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ การลุกขึ้นมาของคุณดูจะยังเหนื่อยยากอยู่นะ เหมือนมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เดิมทีถ้าชาวกันย์เองเนี่ยหงุดหงิด นะคะ หรือว่ามีพลังงานของความ รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยเข้าท่าเลยอะเรื่องราวเดิมๆที่มันเคยผ่านมามันไม่เข้าท่าเลยเนี่ยออมมองว่าคุณกำลังจะได้พบกับสิ่งที่มันดีต่อใจแล้วนะ3 เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณอาจจะได้เจอกับที่ปรึกษาที่ถูกใจนะคะ หรือว่าได้เจอกับคนที่ถูกใจที่สามารถเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุยกับคุณรู้เรื่องได้อะไรประมาณนี้นะมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะ ใน 3 เดือนเนี่ยถ้าคุณสามารถลุกขึ้นมาได้จากความเจ็บปวดว่าคุณจะได้เจอกับพลังงานที่ ดูแล้วเนี่ยมีความเป็นคู่ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีการให้คำปรึกษาแนะนำกันที่ดี พอสมควรเป็นความรักความสัมพันธ์ที่สามารถประสบความสำเร็จได้นะ แต่ก็ดูจะเหนื่อยยากลำบากสักนิดนึงนะคะ เนาะเพราะว่ามันอาจจะยังอยู่ในห้วงความสัมพันธ์ในเชิงไปๆกลับๆนะคะ หรือว่าความเหน็ดเหนื่อยนะมันเกิดจากความสัมพันธ์ ที่รู้สึกได้ว่าเรายังเจ็บกับอดีตก็ได้นะคะ เจ็บกับอดีตยังอยู่ในภาวะการอกหักนะหรือเป็นความสัมพันธ์ในเชิงรักเรา 2-3 คนที่เรารู้สึกยังเหนื่อยอยู่ เหมือนมีการเฝ้าดูมันต้องมีการรอคอยก่อนนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราเจอพลังงานที่ดีมากๆเลย แล้วเราจะประสบความสำเร็จลงเอยได้เลยไงเหมือนมันต้องใช้เวลา นะคะ แค่นั้นเองเพียงแต่ใน 3 เดือนนี้ดูทิศทางว่าน่าจะได้เจอคนที่ถูกใจ นะคะเนาะแต่ถ้าเกิดคุณดูเหนื่อยนะคะ ก็ออมมองว่าก็จะต้องปล่อยวางเนาะปล่อยวางอะไรที่มันเหนื่อยๆหนักๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่จะ เกิดขึ้นใน 3 เดือนนี้มันประสบความสำเร็จเพราะ The Sun ก็ขึ้นมาแล้วนะคุณอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมี passion ต่อกันมากๆเลยก็ได้ นะคะ ก็น่าจะอาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนรอดูสถานการณ์กันไปก่อนนะคะ เนี่ยมีแนวโน้มประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นเรื่องงานออมว่านะคะ ก็น่าจะได้พบเจอกับคนที่ให้คำแนะนำที่ดี ให้คำปรึกษาที่ดีหรือว่า ได้ดีลงานกับใครบางคนนะคะที่ดูแล้วจะค่อนข้างมั่นใจนะชาวกันย์อาจจะเจอกับสถานการณ์การดีลงานเจอกับพลังงานเพื่อนร่วมงานหรือว่า partner คู่หูหุ้นส่วนนะคะแล้วก็เจองานที่ถูกใจก็ได้ หรือเป็นการดีลงานที่ค่อนข้างโอเคนะคะ เลยทำให้คุณนะค่อนข้างที่จะมั่นใจขึ้นมา แล้วก็ดูแล้วเนี่ยก็จะงานเยอะนะคะ3 เดือนข้างหน้าอาจจะงานเยอะนะคะ มีอะไรมาให้รับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสได้สำเร็จประสบความสำเร็จกับจากการดีลงานนะคะจาก partner คู่หูหุ้นส่วนนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยออมมองว่าก็อาจจะ ไม่ได้เติมเต็ม 100% เพราะมันได้7เหรียญนะคะมันขาดอีกแค่3เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าทำในสิ่งที่เรารักคุณอาจจะไปเจอสิ่งที่คุณรักก็ได้นะชาวกันย์นะคะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเอ้ยเราอยากทำสิ่งนี้มากๆเลยนะคะแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยอาจจะต้องรอดูไปก่อนนะคะซึ่งมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเพราะยังไงยังไงซะ The Sun ก็ขึ้นมานะตรงนี้ นะคะมันเหมือนกับการที่ชาวกันย์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การงานการเงินเนี่ย มันอยู่ในห้วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านนะคะจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเจอสิ่งที่มันดีกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าถูกใจเรา 100% นะคะไม่ว่าจะความรักการงานการเงินเนี่ยนะคะแต่สำเร็จได้แน่นอนเพราะ The Sun ขึ้นมานะชาวกันย์ นะคะโอกาสที่จะได้รับความมั่นคงโอกาสที่คุณจะได้หลุดพ้นนะคะจาก สิ่งเดิมๆนะคะ แต่ออมมองเห็นชาวกันย์บางคนเนี่ยน่าจะยังมีความติดพันอยู่กับสิ่งเดิมๆบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น skill เก่าๆงานเก่าๆนะคะคนเก่าๆนะคะเป็นไปได้นะ แต่ไพ่ก็ค่อนข้างเชื้อเชิญให้ชาวกันย์ใช้เหตุและผลให้มากๆเนาะนะคะใช้เหตุและผลให้มากๆออมมองว่าเรื่องงานนะคะเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมั่นคงได้นะคะความสัมพันธ์ก็มั่นคงได้แม้ว่ามันอาจจะเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะแต่มันก็เป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จนะคะนี่คือใน3เดือนนะทุกคนเพราะฉะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันถ้าชาวกันย์รู้สึกอะไรอะไรก็ไม่ค่อยดีเนี่ย ให้ลองรอดูอีกสัก3เดือนซินะคะออมมองว่าตัวคุณพลังงานจะดีขึ้นนะคะใน3เดือนข้างหน้าแล้วก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะอย่างที่ออมพูดไปเลยแต่เพียงแต่ต้องรอดูไปก่อนคือใช้เวลาสักนิดนึงนะคะชาวกันย์เอาล่ะก็อวยพรให้ชาวกันย์เฮงเฮงเฮงนะคะประสบความสำเร็จในรอบด้านเลยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์สายมูของออมด้วยนะคะก็จะมีมังกรปั้นมือนะคะผสมไม้มงคลที่ออมเอามาช่วยลุงลันขายนะคะก็จะมี599แล้วก็899นะคะแล้วก็จะมีเซรั่มณหน้าทองนะคะสบู่ณหน้าทองที่ออมผลิตขึ้นมาแล้วก็มีอย.เรียบร้อยปราศจากสารเคมีอันตรายผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะก็ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างก็นุ่มชุ่มชื่นนิ่มเด้งนะคะเซรั่มเนี่ยช่วยลดฝ้าได้สบู่ก็ช่วยลดสิวได้เซตเนี่ยถ้าใช้คู่กันเป็นเซตพื้นฐานสำหรับช่วยให้สุขภาพผิวดีในระยะยาวเพราะว่าเป็นส่วนผสมหลักจากธรรมชาตินั่นเองนะคะทุกคนนะคะก็ใครสนใจดูที่ description หรือคำอธิบายออมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ Facebook IG แล้วก็ Shopee นะคะ มีสีผึ้งเมตตามหานิยมด้วยนะคะแล้วก็มีเทียนเสริมดวงนะคะที่เสริมทั้งหมด4ด้านเลยใครสนใจเสริมด้านไหนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ299นะคะสำหรับเทียนเสริมดวงเอาล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายนะคะชาวกันย์โชคดีนะคะ